ถ้าน้าแสงล่าไม่ได้เอาของออกมาขาย ไม่ได้ขอเงินจากพ่อพี่ แล้วเอาเงินมาจากไหนตั้ง50,000
จะว่าเงินเก็บก็ไม่น่าใช่นะจ๊ะ เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด หรือว่าแม่จะขโมยของในบ้านลุงยนต์มาขายจ๊ะ
เดี๋ยวพี่ลองถามพ่อพี่ดูดีกว่า ว่ามีของมีค่าที่บ้านหายไปไหม
นั่งนะ
น้ายังไงเป็นเลือดอยู่ไหมจ๊ะ
นิดหน่อยนะ นะเดี๋ยวให้นากินน้ำอุ่น อาการไอก็เลยน้อยลง ว่าแต่ดาวเถอะ มีเรื่องเสียใจอะไรหรือเปล่า น้าเห็นดาวทำหน้าเศร้าเชียว
มันเกี่ยวกับฤกษ์ใช่ไหม
แม่ดาวก่อเรื่องอีกแล้วจ้ะ เนดาวไม่รู้ว่าแม่ไปขโมยของในบ้านลุงยนต์หรือเปล่า ลุงยนต์ยิ่งเกลียดแม่อยู่ แต่น้าเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ยังไงก็เป็นแม่ของดาว
ดาวละอายใจเรื่องแม่สินะ
จ้ะ ดาวคงไม่กล้าสู้หน้าลุงยนต์อีกแล้ว
ฤกษ์ก็พูดเรื่องนี้กับน้าอยู่เหมือนกันนะ พ่อของฤกษ์กับแม่ของดาวเกลียดกันเข้าไส้เลย แล้วลูกจะรักกันได้ยังไง
คุณสุริยนต์เป็นคนจิตใจดี นาว่าเขาแยกแยะได้ เรื่องแม่ก็ส่วนแม่ ลูกก็ส่วนลูก
แต่ว่า ดาวไม่อยากเอาปัญหาไปให้เขาจ้ะ ดาวถึงได้ออกมาจากบ้านเขา แล้วดาวก็ตั้งใจว่า ดาวจะไม่กลับไปที่บ้านลุงยนต์อีก
แล้วฤกษ์ละดาว
นี่ความรักของฤกษ์กับดาว จะต้องจบตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นเหรอเนี่ย
BUGABOO INTER